สวัสดีค่ะครูสตางค์ภานุมาศขัดนาคนะคะ วันนี้ครูตางจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมแสนสนุกกัน กิจกรรมของเราในวันนี้คือ ค้นหาสมบัติ เป็นกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นการรับสัมผัสด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่า ไปกันเลย อุปกรณ์ที่ใช้ กระบะใส่ของ ข้าวสาร กระปุกออมสิน และสมบัติของเราในวันนี้คือ เหรียญทอง เตรียมวัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้วครูตางจะตักข้าวสารใส่ลงไปในกระบะแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นครูตางจะซ่อนเหรียญทองคำลงไปในข้าวสารจนมิดเลย ครูตางจะสาธิตวิธีการทำกิจกรรมให้เด็กดูนะคะ ครูตางจะหาเหรียญทองคำแล้วเอาไปหยอดในกระปุกแบบนี้ เอาละค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็รู้วิธีการทำกิจกรรมกันแล้ว เด็กๆพร้อมที่จะไปหาสมบัติกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว รอครูตังส่งสัญญาณ แล้วไปหาสมบัติพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มได้ค่ะ เย้ เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย วันนี้เราหาเหรียญได้ครบทุกเหรียญเลยนะคะ ไหนเราลองมานับกันดีกว่าว่าวันนี้เราได้กี่เหรียญ เรามานับจำนวนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ทั้งหมด สิบ เหรียญค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กิจกรรมวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นอกจากจะช่วยกระตุ้นการรับสัมผัสแล้ว ยังช่วยส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดเล็กในการหยิบหยอดเหรียญ รวมทั้งด้านวิชาการในเรื่องของการนับจำนวนอีกด้วยนะคะ หากผู้ปกครองไม่มีวัสดุอุปกรณ์ตามที่ครูตังบอกไว้นะคะ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ อย่างเช่น อาจจะเปลี่ยนจากข้าวสารเป็นเม็ดทราย เม็ดโฟม เมล็ดถั่วเขียว เมล็ดถั่วแดงนะคะ หรือจะใช้หลายๆอย่างก็ได้นะคะ เพื่อที่เป็นการกระตุ้นการรับสัมผัสที่หลากหลายค่ะ กระปุกออมสินถ้าไม่มีนะคะ เราอาจจะใช้เป็นขวดนมนะคะ เจาะรูทางด้านบนนะคะ แล้วก็ใช้หยอดเหรียญแทนก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นในตัวสมบัตินะคะ เราก็อาจจะเปลี่ยนตัวสมบัติเนี่ยเป็นของเล่น หรือจะเป็นบล็อกไม้ หรือจะเป็นของที่เด็กๆชอบก็ได้นะคะ อย่างวันนี้ครูตางใช้เหรียญทองที่เป็นขนม ก็สามารถใช้เป็นของรางวัลให้กับเด็กๆเมื่อทำกิจกรรมเสร็จได้ด้วยนะคะ ผู้ปกครองสามารถเพิ่มความยากง่ายของกิจกรรมได้ เช่น เพิ่มความท้าทายด้วยการกำหนดเวลา หรือเพิ่มจำนวนสิ่งของที่ต้องการให้ค้นหา แต่ก็ต้องดูตามความสามารถของเด็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูตางต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย